จนได้บอกเศร้าจนได้บอกเล่าเศร้ามันเพราะว่าพ่อจ้ำก็ อันบอกเรียกย่ำใดคือมันสิจ่อยสิผอมลงเพราะว่าเพิ่นมาสูบยา
แต่พ่อจ้ำบ่สูบยาเนาะตามปกติชีวิตประจำวัน
บ่ แต่กี้แฮงกินเหล้าโทั่วพร้อม
อ๋อ
เขามาย่ำใดน่ะ ทั้งสูบยาทั้งกินเหล้าทั่วทีละหกไหพุ่นน่ะ
โอ้
หกเนี่ยไหซุ่มน้อยๆน่ะ
ให้หน่อยเฮานั่น
เออ บัดนี้มันก็ เฮา ชีวิตคนเนาะมันก็จ่อยก็ผอมก็ เนี่ยเพิ่นมาประทับร่างนะ ก็บ่มีแฮง แต่นี่ก็ทรงบ่มีแฮงอยู่ก็อดเอา
เพื่อพี่เพื่อน้องเนาะ
เพื่อบ้านเมืองเพื่อ พี่เพื่อน้องเฮานี่ล่ะให้เพิ่นได้สร้างให้กัน
เพื่อสร้าง วัดวาอาราม ครับ
จังได๋ก็สิอดเอาแล้วกัน ให้มันได้สร้างมันแล้วกัน มื้อวานก็เขามาเฮ็ดนี่แล้วแล้วมา จ้างให้เขามาเฮ็ดนี่
มีหลังคาแล้วเนาะ
หลังคาเพราะว่าฝนตกมามันก็บ่มีหม่อง เอาหยังไว้จังซี่ล่ะ ก็เลยเขาเจ้ามาเฮ็ดให้
วันนี้จะมีพิธียังไงครับคุณพ่อ
มื้อนี้ก็ จะมีพิธีบวงสรวงอยู่บ้านพ่อจ้ำ ปู่ ศรีสุโธย่าปทุมมา เพิ่นอยากมาอยู่นำมาอยู่แบบบ่ได้ว่าคาดคิดมาก่อนนี่อย่างนี้ แบบว่าปึ๊บปั๊บมาโลดจังซี่นะ ก็เลยเพิ่นก็เลยเอามาให้ถวายจังซี่นะเอามาจากคำชะโนด ก็เลยให้เพิ่นมาอยู่นำ ก็มันเฮาก็บ่ได้นั่นเนาะ เฮาก็บ่ได้ระบุว่าสิเฮ็ดจังไดจังไดก็แล้วแต่เพิ่นจังซี่นะ
เออก็ตั้งใจทำพิธี
แล้วแต่เทพพวกเทพพวกหยังเพิ่น เพราะว่ามันเป็นตัวแทนเป็นร่างของเพิ่น <coughs> อันนี้ก็สิมาเชิญปู่ เชิญปู่อยู่ในโบสถ์อยู่ในโบสถ์เชิญแล้วเชิญปู่ผาขาวก็เชิญแล้วให้ไปเป็นประธานอยู่ในบ้าน
ครับ
แล้วก็สิไปเชิญปู่ตาอีก ทุกหม่องนั่นล่ะคันบ่เชิญบ่ได้ดิคันเฮาเฮ็ดงานหยังก็สร้าง แม่นสิเฮ็ดในวัดนี่ก็ต้องได้ไปเชิญปู่ตาเข้ามาคือเก่า
อ๋อต้องไปบอกไปกล่าวเพิ่นก่อน
ต้องไปบอก ปีนั้นปีฉลองโบสถ์นั่นน่ะพระกำลังหลายๆอยู่บ่กำลังทำพิธีอยู่ ปู่ตามาเข้าร่างพ่อจ้ำบัดนี้ มาเข้าไล่พระลงไปเบิดพระมีแต่อาจารย์ใหญ่ๆน่ะ ให้ไปเชิญเพิ่นขึ้นมาจังซี่นะ พระก็ได้ลงไป มื้อนี้ก็สิไปเชิญเพิ่น คือเก่าน่ะ
ยังต่อครับนี่ตอนนี้
อันสิไปจุดธูปจุดเทียนนี่เราก็สิลงไปเชิญปู่ตา
ครับผมเอาตามภารกิจก็พอเลยครับผม
คันบ่เชิญเพิ่นก็ห้วย
เดี๋ยวขออนุญาต
กรรมเวียนใหญ่อีกแล้ว
อ่ะกลับให้พ่อเราเฮ็ดทำพิธี
เออเพราะว่าคันบ่เชิญเพิ่นจังซี่เพิ่นก็สิมาประทับร่างที่เพิ่นสูนแบบว่าเฮาก็เมียกับร่างจังนะ
บอกกล่าวทั้ง ปู่ก่อนเนาะ อืมครับ
คันเฮากล่าวเพิ่นแล้วมันก็ เป็นของธรรมดาก็สิบ่เมียบ่ล่ะ มันต้องได้กล่าวเพิ่น
เดี๋ยวขออนุญาต คุณพ่อไปทำน้ำเนาะพ่อเนาะ
เอาเลยครับพอทำตามมันนี่ก็พอเลยครับ
พอตามสบายเด้อพ่อเด้อครับผม
มาสบายเลยครับ นี่ครับก็เข้ากับเกาะติดสถานการณ์ไปเรื่อยๆครับพ่อแม่พี่น้องครับผมจะ ไลฟ์สดยาวๆไปนะครับผมให้ FC
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ครับแต่อย่าลืมเบาอีสานที่แก่นนำเด้อครับเด้อ คนมีแต่คน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธคารวตาธัมมคารวตา สังฆคารวตาสุขาคารวตาสามิมาคารวตาภูตานาจาตุยานัง อาหังวันตามิกายะสัพพะพุทธลูกเจ้า อย่าพันบาทประทับที่ดีพระศรีมหาโพธิ์ขออย่าได้ถูกพยาบาทกาดกรรมเวร แก่แห่งฝูงขาทั้งหลายจัตตโลนว่าท่านทั้งหลายสีดวง เพื่ออยู่วันนาสุขะโลภาภวะตวนหาปัตติภวะตวนหก จงเสด็จเข้ามาคำคงวงคาแห่งฝูงขาทั้งหลายอัตตะภวะตนเจ็ดจงเสด็จเข้ามาคำคง วงคาแห่งฝูงขาทั้งหลายจัตตโลนว่าท่านทั้งหลายสีดวงเพื่ออยู่วันนาสุขะโลภาภาวะตนหาปัตติภาวะตนหกทุกปีทุกเดือนทุกมือทุกวันทุกนาฬิกานิพพานะปัจจโยโหตุ พุทโธบังเกิดเปิดโลกพระอรหันต์ธัมโมบังเกิดเปิดโลกพระอรหันต์สังโฆบังเกิดเปิดโลกพระอรหันต์พุทธังอโทโทอทังอุตอโทโทอทังอุต ข้าพเจ้าขอไหว้เทพเจ้าทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินที่รู้พระนามก็ดีไม่รู้พระนามก็ดี ขอให้มาปกปักรักษามาประทานพรให้แก่ข้าพเจ้าพร้อมครอบครัว ขอให้ทำมาค้าขึ้นขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนมีผู้จะได้มาบอกมากล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก ผู้เป็นรักษาในดินแดนสถานแห่งนี้ไปเป็น เจ้าเป็นประธานคือบ้านพ่อจำเด้อ คือพุทโธนาปทุมมาที่ประทับร่างอยู่พญานาคก็ได้ก็คือ จะได้ทำพิธีบวงสรวงอยู่ในบ้านในซอง ก็ขอบอกกล่าว ทุกคนทุกองค์ไป เป็นประธานไปเสวย ภัตตาหารหยังนำกันเด้อสาธุ นี่เขาไปดอนปูกัน ไปบ้านปูกันบ้านปูตา
ย่างไปบ่พร้อมเพิ่นใส่
ว่ามีขี่มอเตอร์ไซค์มาอยู่
ให้ตลอด
ครับรอติดตามนะครับในช่วงนี้ก็ตอนเช้านะครับเด้อนะครับ
กดกระดิ่งกดแชร์
พ่อจ้ำเราก็มาทำพิธีนะครับ มา บอกกล่าวทั้งพ่อปู่นะครับ ปู่ผาขาว นะครับแล้วก็สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับแล้วพ่อจ้ำแล้วก็มาทำพิธีบอกกล่าวไปก่อน แล้วก็
ไหนี่ก็ไห
จะ
โบราณ
ไปบอกกล่าวทั้ง
ไหโบราณพอจำได้ที่เป็นนุ่ม
อ๋อไหโบราณ
ไถหน้าไป
ไปไถนาได้บ่ครับ
ไถหน้าไปเอากล้วยไถสมัยตะกี้เนาะ
อืม
กล้วยไป
อะไรก็ครับ
ต่ำไหไล่ไปสัตว์ก่อน
โอ
ให้มันเสี่ยงเลยตัวนี้
้ ได้สมบูรณ์จังสี่เลยบ่
ได้อยู่หน้าได้อยู่หน้า
อืม
สมบูรณ์แน่ถึง
มันก็สิแม่นของเพิ่นนั่นแหละนั่นมวยหนึง
โอ
ไถ้ไปต่ำปากกินนี่
โอ้
บอกผมโดนแล้วตัวนี้
แต่โดนแล้วแต่เป็นหนุ่มแต่หลายปีมาแล้ว
จะเป็นนมเหรอ
เออเพราะว่าอยู่นี่มันเป็นผีปราสาทเก่าหลังจากอันกระดูกลงไป
ไถไปเห็น
ไถในไปมีแต่ไหกระดูก
ไถไปถือได้บ่
ไถไปถือ
มันมีเลขบ่เหรอฮะ
แตก
นะ
ผมก็เคยเห็นเลขหนึ่งเนาะ
จักแล้วจัก
เลขหยัง
มาจากแล้วซ่อมกันนะถ้ามีเลขให้เด้น่ะนั่นแหม
ไถรุ่นเดียวกันก็พร้อมสร้างพร้อมนำบัว
เอ้ากล้องมันมีแต่เลขแต่กล้อง
กล้องมีแต่เลขกล้องนี่มันว่ามันเห็นเลขซั่นเดียวเนี่ย
เบิ่งเอา
แม่นบ่
นี่แหม
โอ้กล้องไปเลขก็จะเข้ามาอุ้ย
เออเอาสมให้พี่น้องเบิ่งกันน่ะให้เห็นเลข
เอ๊ะ
นี่แล้วน่ะว่ามัน15ซั่นเดียวนี่
ให้แต่โบราณหมดละแต่พวกขาพวกความ
15เด้อว่าซั่นเพิ่นว่า
315
ก็เลยมาเฮ็ดแจกัน
กล้องคนลอกกับเขาเนาะ
คุณพ่อดูข้างใน
ลอกแต่การบ้านกันว่ะ
ข้างในครับ
ทางในบ่
อ๋อ
ทางในมันก็บ่มีหยังแล้ว
บ่มีหยัง
บ่มีหยังแล้ว
ตอนเห็นนั่นมีหยังบ่ครับ
อย่างในพิธีเพิ่นเนาะคิดว่าบ่น่าสิเป็นไหหยังที่ใส่เกี่ยวกับการหมักดองดอกเนาะคิดว่าน่าสิเป็นในการเกี่ยวกับพิธีต่างๆเนาะเพราะเมืองลักษณะแล้วอ้อยไข่อารยธรรมของบ้านเชียงหลายกว่านะครับเพราะว่าอยู่ในเขตพื้นที่ถึงฝนแดนใกล้ๆกัน
ได้มานี่ฝันดีไหมคุณพ่อ
มันได้แต่โดนแล้วดิเว้าอยู่นี่
โดนแล้วอ๋อหลายปีแล้ว
ตั้งแต่เป็นหนุ่มอยู่นี่ก็อายุ67ปีแล้วเนาะ
67อ๋อ
บ่ไม่คือไม่เอามาไว้ก็ไว้ในศาลาแต่กี้ก็บ่ได้มาใส่บัดนี้ผู้ใดปูผ้าขาวมาก็คิดออกเลยมาเฮ็ดแจกกันให้เพิ่น
เป็นแจกันให้ปูเลย
แจกกันมื้อนี้เอาท้ายดอกไม้ออกเบิดมื้อนี้คือมื้ออื่นเพิ่นโทรมาบอกแล้วเพิ่นจะเอาดอกไม้มาใส่แต่ว่ามื้อนี้ก็สิมาใส่อยู่ให้มันเต็มหมดคือเก่ามันเหี่ยวก็ผลออกเบิดมื้อ
ครับผม
บ่ได้หยังกินนะ
พ่อจำเราจะขี่รถคันนี้เด้อไปครับ
พ่อขี่ได้อยู่
ไปดอนปู่ตาบ่ครับพ่อ
ไปดอนปู่ตา
ดอนปู่ตาติไปบอก
76ไอ้เท่ากับอายุตัวนี่
ไปบอกปู่ตาก่อน
อ๋อทะเบียนรถเท่ากับอายุคุณพ่อตัวนี่
อ๋อพ่อจำอายุ76ติ
76โอ้ทะเบียนรถก็76ตัวนี่
67บ่
67
67
67อ๋อ67
67 76
กลับกัน
อ๋อเดี๋ยวให้พ่อจำเราไปบอกกล่าวทั้งปู่ตาก่อนเนาะครับทำพิธีในมื้อนี้เดี๋ยวมารอติดตามกันนะครับ ในช่วงเวลาจักโมงครับพ่อทำพิธี
ประมาณ3โมงนี่ล่ะ
3โมงเนาะนะครับเอารอติดตามนะครับเด้อนะครับสำหรับวันนี้เพื่อได้โชคได้ลาภนำกันนะครับ กับมื้อนี้ก็จะมีการให้โชคกันนะพ่อเนาะ
สู้อยู่มื้อนี้ให้อยู่ดอก
อยู่เนาะครับผมอ่ะนะครับ ผมรอติดตามนะครับเด้อพี่น้องนะครับเนาะในช่วงเวลา3โมงเช้าในมื้อนี้นะครับจะมีทำพิธีนะครับ อยู่ครับครับผมก็ครับเดี๋ยวให้พ่อเราไปบอกกล่าวครับทางดอนปู่ตาก่อนนะครับเนาะมื้อนี้เราก็ได้มาบอกกับปู่ผาขาวแล้วนะครับ ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ครับ รอติดตามเด้อครับพี่น้องนะครับ ตัวเลขของพ่อจ้ำนะครับเนาะ มื้อนี้เพิ่นจะทำพิธีขอโชคกันนะครับ ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับเด้อนะครับ ทางช่องนะครับ หรือว่าจะเป็นทางช่องเพจอ้ายพองพองคนเดิมนะครับ ทางช่องยูทูบนะครับเนาะ ครับ ฝากทุกท่านกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับเด้อนะครับ ครับผม อย่าลืมนะครับเนาะ ช่วงบ่ายครับ ช่วง 3 โมงเช้านะครับ จะเริ่มทำพิธีอยู่ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขที่ส่องเห็นอยู่ในไหนะครับ แอดเห็นเป็นไอ้ 315 เด้อครับพี่น้องนะครับ แอดเห็นอยู่ในไหนะครับ อยู่ปากไหของพ่อจ้ำนะครับ แอดเห็นเป็น 315 นะครับเนาะ ถ้าชอบก็นำไปลงทุนได้นะครับเนาะ หาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับเด้อนะครับ แอดเห็นเป็น 315 นะครับ 315 นะครับ เห็นที่ปากไห ไหโบราณของพ่อจ้ำนะครับ 315 นะครับ เดี๋ยวรอติดตามในช่วง 3 โมงเช้าอีกทีนึงนะครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ